ปัจจุบันนี้หลวงพ่อทำจริงจังขนาดไหนครับ
ก็คือตั้งแต่ฉันเช้าเสร็จบิณฑบาตเสร็จกลับมาฉันเช้าเสร็จอาตมาก็ทำงานตลอด
ทำงานถึงกี่โมงครับ
ถ้าหากว่ามีงานซ่อมมีการบูรณะอะไรต่างๆก็จะทำไปจนกระทั่งเช้า
ถึงเช้าอีกวันหนึ่งเลย
ถึงเช้าอีกวัน แล้วก็ออกไปบิณฑบาตเสร็จกลับมาก็อาจจะจำวัดพักผ่อนสักพักหนึ่งสักสองชั่วโมงตื่นมาฉันเพลแล้วก็ทำงานต่อ
มีเหตุผลอะไรที่ต้องทำงานกลางค่ำกลางคืนดื่นดึก บ้างครับ
การบูรณะพระพุทธรูปเนี่ยต้องอาศัยสมาธิอาศัยแรงบันดาลใจ
ครับ
ที่จะทำ ส่วนกลางคืนเป็นเวลาที่โปร่งที่สุด สะดวกที่สุดสบายที่สุดในการทำงาน
ครับ
บูรณะพระพุทธรูป
อืม
แต่ไม่เป็นไร คืนนี้ตั้งใจว่าจะทำทั้งหมดสามองค์องค์นี้ทำฐานดอกทำฐานบัวขึ้นมา ส่วนองค์ที่สองนั้นก็ แต่งตรงปลายพระนาสิกก็คือแต่งจมูกปลายจมูก แล้วก็แต่งพระเมาลี แล้วก็ เตรียมเตรียมใส่พระเกศ ส่วนองค์ริมสุดนู้น ก็จะทำเอ่อ พระสังคติ แล้วก็ทำฐานบัว
ตอนนี้พระในวัดนี่ก็ บูรณะกันหมดแล้ว
หมดแล้ว
พระที่จะบูรณะ
ต่อไป
ต่อไปนี่หลวงพ่อ ได้มายังไงครับ
เป็นพระที่จากวัดอื่นนะ
ครับมันมายังไงครับหลวงพ่อต้องออกไปหาหรือว่ามีคน
วัดไหน มีวัด บางวัดเขาติดต่อมา
ครับ
หรือบางทีเนี่ยก็จะมีญาติโยมมาบอก
ครับ
แล้วอาตมาก็จะไปดู
ครับ
อาตมาไปดูแล้วก็ปรึกษากับทางเจ้าอาวาสแล้วก็ปรึกษากับทางทีมงานเล็กๆตรงนี้ณเวลานี้ทุกคนเห็นดีด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็ มีศรัทธาอย่างแรงกล้าที่จะไปช่วยกันทำ เมื่อกี้นี้สำรวจดูแล้วมีพระที่อยู่ในสภาพชำรุดจริงๆเลยนะที่จะต้องเอาไปขนย้ายไปก็ประมาณยี่สิบแปดองค์ แล้วก็บางองค์นี่มีชำรุดบ้างเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็คิดว่า เที่ยวหน้ามาเนี่ยก็อาจจะมาซ่อมให้ที่นี่
อีกนิดนึง
อีกนิดเดียวนิดเดียว
ทุกวันนี้เวลาหลวงพ่อไปเห็นพระพุทธรูปที่ปรักหักพังตามที่ต่างๆหลวงพ่อเห็นแล้วสะท้อนใจอะไร ถึงภาวะ ถึง อะไรเกี่ยวกับ สังคมถึงอะไรเกี่ยวกับ พระพุทธศาสนา อะไรแบบนี้บ้างครับ
อาตมาคิดว่าการทำงานของอาตมาตรงนี้มันเหมือนกับ เป็นหน้าที่อย่างหนึ่ง
อืมครับ
ซึ่ง มีหน้าที่ที่เราจะต้อง บูรณะ
คือวันนี้กลายเป็นหน้าที่ไปแล้ว
มันกลายเป็นหน้าที่ไป อันดับแรกเลยเนี่ยพระพุทธรูปเนี่ยวัดไม่ได้สร้างเอง
ครับ
พระไม่ได้สร้างพระพุทธรูปเอง
ครับ
เป็นการสร้างของศรัทธามหาชนศรัทธาของชาวบ้านสร้างขึ้นมา ถวายให้กับพระพุทธศาสนา
ครับ
มันก็เป็นหน้าที่โดยตรงอะนะ ของพระที่ดูแลของในวัดนั้น
ครับการทำงานของหลวงพ่อก็เหมือนกับไปทำให้ของที่ดับไปแล้วเนี่ยเกิดขึ้น
เกิดขึ้นมาใหม่
อีกครั้งครับ
ก็คือไปเก็บเอาของที่เขาทิ้งแล้ว
ครับ
เอามาทำให้เกิดคุณค่าขึ้นมา
อืม
แล้วก็เอามา รวมไว้เป็นสมบัติคืนคืนสมบัติส่วนนี้ให้กับพระพุทธศาสนา
จีวรใครเนี่ย
อันนี้ถ้าจะถามว่าพระที่บูรณะเสร็จแล้ว บูรณะแล้วเอาไปไหน
ก็อาจจะยกไปให้โรงเรียนหรือวัดหรือสำนักสงฆ์ที่ไม่มีพระพุทธรูป
อืม
อาตมายินดีที่จะมอบให้ไป ทั้งที่ตอนแรกมาในสภาพอย่างนี้อย่างที่โยมเห็นอย่างนี้
อืม
แต่เมื่อบูรณะเสร็จสมบูรณ์เป็นองค์สมบูรณ์สมมุติเป็นแบบนั้น
ครับ
อาตมาก็มอบให้ไปเพื่อเป็นที่สักการะบูชาของคนทั่วไป
อันนี้เอาไปไว้ที่ไหนนะครับองค์ใหญ่เนี่ยครับ
องค์นี้จะเอาไปที่โรงพยาบาลค่ายสุรสิงหนาถ ที่จังหวัดสระแก้วที่อำเภออรัญจังหวัดสระแก้วนี่แหละ อีกสองที่ก็ไปที่ วัดบีกริม สี่องค์ วัดป่าไร่หนึ่งองค์
หลวงพ่อคิดว่ามันมีคุณค่าหรือว่ามีความหมายในเรื่องอะไรบ้างครับการที่ พระพุทธรูปซึ่ง ปรักหักพัง สักองค์หนึ่งถูกบูรณะ ฟื้นฟูขึ้นมา มีความสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับ
อันดับแรกเลยนะ พระพุทธศาสนา
ครับ
ได้สมบัติ ในพระพุทธศาสนากลับคืนมา
ครับ
ในด้านจิตใจ ศรัทธาญาติโยมซึ่งเป็นผู้สร้างพระองค์นั้นขึ้นมา
ครับ
เห็นแล้วว่าพระองค์นี้ชำรุด แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรอยู่ๆจู่ๆก็มีคนมาทำให้ ให้คืนสภาพที่สมบูรณ์ขึ้นมา
ครับ
นั่นก็คือความปลื้มปิติและดีใจว่า
ครับ
ของที่หายได้คืน และอย่างที่สามก็คือ วัดต่างๆมีโอกาสได้ มีพระพุทธรูปโบราณพระพุทธรูปเก่า ที่บูรณะเสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับมา บูชา แล้วก็สามารถที่จะทำให้ มีศรัทธาญาติโยมเนี่ย ได้มากราบไหว้ ซึ่งอาตมาก็ดีใจที่ว่ามีโอกาสมีส่วนที่จะทำให้โยมเนี่ย ได้เข้าวัดอีกครั้งหนึ่ง
ดีใจมากเลยโยมว่าหลวงพ่อเออ ได้เอาพระมาถวายเนาะ อาตมาก็ดีใจมากเลยตื้นตันใจ
ก็ภูมิใจมากครับที่ได้
ดีใจค่ะภูมิใจมากดีใจมาก
มีพระพุทธรูปมาอยู่บ้านของเรา
ที่ได้มีพระพุทธรูปอยู่บ้าน ในซอยนี้
หลายคนเคยถามอาตมาว่าการบวชเป็นพระสงฆ์อ่ะเขาเขามุ่งมั่นนิพพานไม่ใช่หรอ
ครับ
อาตมาก็ตอบไปบอกว่า ถ้าอาตมามีวาสนาขนาดนั้นนะนะ
ครับ
อาตมาก็ขอชะลอไว้
ครับ
ยังไม่ขอนิพพาน
ครับ
เพราะถือว่าเป็นเป็นภาระเป็นธุระเป็นหน้าที่
ครับ
ที่จะต้องกลับมาดูแลพระพุทธรูป ที่มีอยู่ในเวลานี้เนี่ย สักส่วนทีละน้อยทีละน้อยพระทำไปเรื่อยๆ
ครับ
จนกว่าจะหมดโอกาสหมดสิ้นสุดกันสักทีที่จะมีมีให้เราทำอาตมาก็มาคิดดูแล้วว่าพระพุทธรูปในประเทศไทยเราเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้บอกว่ามันมีประมาณอยู่แสนองค์ อาตมาไม่ไม่ไม่ได้หวังอะไรมาก
ครับ
หวังว่าชีวิตแก่ๆที่เหลือตอนนี้นะ
ครับ
กู้คืนกลับมาสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์พอ
ครับ
ก็คือเก้าร้อยก็คือพันองค์
ครับ ถ้าสมมุติว่า
มีโอกาส
ทำไปได้ถึง หนึ่งพัน องค์แล้วยังมีเรี่ยวมีแรงอยู่
ก็ทำต่อ
ก็จะ
ทำต่อ
ทำต่อนะครับ
ทำต่อ
ครับ
โดยตอนนี้ไม่ได้จำกัดที่เวลาแล้ว
ครับ
จำกัดที่สังขารแล้ว
ครับ
จะทำจนกว่ากายสังขารนี้จะแตกดับไปเพราะอาตมาเวลานี้คิดว่า วัดของอาตมา ก็คือวัดที่อยู่ทั่วประเทศนี่แหละ
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ที่ใดที่หนึ่ง